ตอนนี้ไอ้จัวไอ้เนนเขากำกำลังทาสีหล่อแบบตัวนอน อันนี้มันทาน้ำมันก่อนเนาะเพื่อไม่ให้ติดแบบ ทาน้ำมันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นส้มปูน เตรียมผสมปูนผสม ผสมปูนแล้วก็จะได้เอาเข้าแบบรอไอ้เนนกำลังผสม
ก็ใส่ทางนั้นเอามันสิแตกกัน
เอาฮ้อนขั้นตอน ใส่แบบ
โอ้โห
ใส่แล้วก็ฮ้อนเนาะ
เกิน
ฮ้อนปรับหน้าเพียง ปรับหน้าเพียงแล้วก็มาตากบัดนี้ เอาย่อมาตากเลยเนาะน้องย่อมา น้องย่อมากันน้อง ย่อออกมาไก่แม่นนิ้ว นี่น้องกด ออกไปตากออกไปตาก
แห้งเปื้อน
ตากแดดไว้อ่าหกชั่วโมง แห้งแล้วก็ค่อยได้เก็บบ่ได้นิ้วตัวนั้นนะปรับหน้าออก ซอกแนวขวดหนาวก่อนบ่ได้ดอกบ่ใส่ส่วนใส่อันส่วนตากอยู่แต่ว่าใส่อันนั้นขวดหนาวออก
น้อมนำพลังจิตตานับเป็นบุญญาทรงพลาตุ้มแผ่ และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโยยิ่ง ปล่อยวางสลาทุกสิ่ง ในความจริงหนทางสู่ธรรม
เจ้าเขียนหลวงพ่ออย่างนั้นนะ คือคอนะ
หลวงพ่อกันแก่
หลวงพ่อกันแก่ หลวงพ่อกันแก่